สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chutinan channel ค่ะ วันนี้พามาซื้อผลไม้ค่ะทุกคน พี่มาซื้อที่ ตลาดภูสิงห์นะคะเป็นร้านริมทางค่ะ
เอาพวงนี้พวงหนึ่ง
มีผลไม้หลากหลายเลยค่ะ อันนี้
ลองสั่งเบิ่งก่อน
องุ่นไซมัสคัสโลละ150ค่ะทุกคน
สั่งร่วมกันนี่เนาะ
แล้วก็มีองุ่นหลายอย่างมีผลไม้หลายอย่างเลยค่ะ
จ้าสั่งรวมกันเลย
ช่วงที่พี่ไปซื้อนะคะก็จะเป็นช่วงงานบุญเดือน10นะคะ
2โล 2 ขีด
ก็จะคึกคักมากเลยค่ะ
ส้มโลเท่าไหร่จ๊ะ
ส้มนี่70
หวานบ่อันนี้หวานบ่
มันก็ไม่หวานเหมือนหน้ามันเท่าไหร่แต่มันก็ใช้ได้อยู่นะ3โล อันนี้100
จ้ะเดี๋ยวหนูเอาถุงใส่ส้มด้วย
เดี๋ยวนะผมวางดีกว่า
โอ้
วันนี้พี่ก็ซื้อผลไม้หลายอย่างเลยนะคะทุกคน มีทั้งองุ่นส้มแล้วก็สับปะรดค่ะ จะซื้อเป็นผลไม้อย่างละ1กิโล2กิโลนะคะ ส้มตัวนี้โลละ70บาทนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่จะเลือกส้มก่อนนะคะ ผลไม้ที่ซื้อในวันนี้นะคะ ก็จะซื้อไป ในพิธีไหว้บรรพบุรุษนะคะ แล้วก็จะซื้อไปให้
ส้ม
ครอบครัวได้รับประทานด้วยค่ะ
2 โลป่ะ ลองชั่งดูก่อน ถึงโลยัง อันนี้ถึงโลปะ โลหนึ่งค่ะ โลหนึ่งพอดี อันแบบนี้โลเท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้120
อ๋อ120อันนี้ เอาอันนี้โลนึง โทษทิ้งถุง ลูกใหญ่นั้นก็ราคาเดียวกันบ่รวมได้
เดี๋ยวพี่จะเลือกส้มสีทองนะคะ อีก2กิโลค่ะทุกคน พอดีน้องข้างบ้านฝากซื้อด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเลือกกันค่ะ ส้มสีทองตัวนี้จะเป็น โลละ120นะคะทุกคน พี่เอา2โลค่ะ แบ่งเป็นถุงละ1โลค่ะ
เอาโลหนึ่งนะคะ โลหนึ่งเดี๋ยวเอาอีกถุงหนึ่ง พ่อเลือกก็ได้นะ สวยทุกลูกอยู่ นะคะทุกคนส้มลูกใหญ่ 3 4เดี๋ยวเอาอัน รวมไป เอาโลนึงเหมือนกัน คิดตังค์เลยจ้ะ ส้มอย่างละโล เดี๋ยวเรามาคิดตังค์นะคะทุกคนว่าเท่าไหร่
240
อันนี้โลนึง
70
เอ๊ะ อันนี้ลืมเลยเท่าไหร่บ่ฮู้
200 208
เป็น 590 ทั้งหมด590
500
45 บาท สับปะรดลูกนึง
สองโอ้อันเดียว อันเดียว
รวมบักนัดด้วย
635ค่ะ
จ้ะ จ่ายตังค์
270บวก80เท่าไหร่ 350 35
ซื้อผลไม้เสร็จแล้วค่ะทุกคน วันนี้เหมาไป 635 บาทนะคะ ทุกคนคะก็จะมีขนมละจัดเป็นเซตๆแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีผลไม้เป็นเซตด้วยนะคะ เป็นชุดไหว้บรรพบุรุษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลไม้อีกร้านนึงค่ะ เดี๋ยวจะซื้อร้านนี้อีกโลนึงนะคะสำหรับองุ่น
โลไหนจ๊ะ
เดี๋ยวพอซื้อผลไม้ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะไปซื้อของปิ้งย่างต่อค่ะทุกคน ร้านนี้ก็สวยนะคะ ผลไม้สดๆทั้งนั้นเลยค่ะ
แบบกล่องนี่กล่องเท่าไหร่คะ มันนานแล้ว อันนี้ลงใหม่ไหมคะพี่ ซื้อน้องเดือนสั่ง4 โล ซื้อไปแล้วแค่2
เอาอะไรคะ ได้คะก็
140ค่ะโลละ 140
จ้ะ เดี๋ยวขอเลือกก่อน
ได้ อันนี้โลละ100เลย ไข่ปลา เอานี้นะคะ
ย่าง
ช่างก่อน จ้ะ 182 บาทค่ะอย่างเดียวเหรอคะ
จ้ะ เดี๋ยวเอาปลาหมอ นี่ตัวเล็ก 30 ตัวนั้น 50
พ่อจ่ายให้แม่หน่อย
อันนี้ของซีพีมันเลยอ้วน
จ้ะ ตัวอ้วนเนาะ
อ้วนเนื้อหลาย ตัวนี้มันของศูนย์เกษตรเลี้ยง
เออ ไม่เอาอันเล็กๆ
ของบ้านๆ
เอาบ่ มีเนื้อหมู เนื้องัว เนื้อหมู
10 บาท 10 บาท
มีแต่บ่เนื้องัวเนื้อหมูจ้ะ
ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง chutinan Channel ด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน